จะมีหญ้านวลน้อยเหลือบ้างนิดหน่อยตรงนี้ คุณลุงจะเอาไปใส่ตรงนั้นนะคะ ก็คงไม่เยอะเท่าไหร่นะคุณลุง มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกหญ้า แต่ว่าก็เอาออกก็ดี แถวนี้ออกหมดเลย มันจะได้แปลน มันจะได้สะอาดเนาะ ตรงนี้จะเป็นหญ้าเทียมนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นหญ้านวลน้อยธรรมดา แต่ว่ามันสู้กับหญ้านี่แหละแบบนี้ไม่ไหวนะคะ ที่สำคัญน้องหมาขุดด้วย แหม พูดบ่อยจังน้องหมาขุดเนี่ย พูดแล้วก็คิดถึงน้องหมาทุกตัวเลยนะคะ เราก็เลยต้องปรับ ไม่งั้นก็ไม่สะอาด แล้วก็ไม่ได้สวยเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะขุดจริงๆ จังๆ เลย แล้วเมื่อมันเคยมีสนามหญ้านวลน้อยอยู่ตรงนี้ เราก็ปรับโดยการใช้หญ้าเทียมบ้างนะคะ เพื่อที่มันจะได้สะอาดขึ้นนะคะ สะอาดแล้วก็สวยงามขึ้น อันนี้ก็คือวิถีชีวิตบ้านๆ ของเราชาวกระท่อมชมจันทร์นะคะ บ้านกระท่อมชมจันทร์นะคะ ที่เราก็อยู่เป็นบ้านสวนนี่รกมากเลยนะคะ อยู่เป็นบ้านสวน แล้วที่พื้นก็พยายามที่จะมีต้นไม้นะคะ มีต้นไม้เหมือนร่มรื่นหลายสิ่งหลายอย่างที่นี่นะคะ แต่ว่าที่พื้นดินเราก็จะปรับให้มันดูสะอาดสวยงามด้วยเหมือนกันนะคะ จะได้น่าอยู่ เวลาที่เราอยู่ที่บ้านจะได้มีความสุขกับการที่มีบ้านที่สะอาดสะอ้านแล้วก็สวยงามนะคะ อันนี้คือเราทำเองได้นะคะ เล็กๆ น้อยๆ ลุงกับป้าก็ค่อยๆ ทำมาแบบนี้นานมากแล้วนะคะ แล้วก็พยายามทำทีละเล็กทีละน้อย ตรงไหนที่มันพังก็ปรับเอาซ่อมเอาเหมือนที่เราซ่อมน้ำตกนั่นแหละนะคะ ก็ปรับซ่อมเอาบ้าง เราก็คงไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถที่จะทำให้เรามีความสุขได้นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็กำลังเริ่มปรับพื้นดินนะคะ ในการที่จะปลูกหญ้านวลน้อย ก็คงจะมีที่เล็กน้อยตรงนี้นะคะ มีที่เล็กน้อยตรงนี้ที่จะปลูก เพราะว่ามันหญ้าไม่เหลือเยอะนะคะ ความจริงแล้วป้าไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูกสนามนี้ตอนนี้นะคะ สนามนี้คิดว่าจะปลูกตอนหมดฝนแล้วที่เข้าสู่ฤดูหนาว หญ้าแปลกปลอม หญ้าที่จะมาแซมมันจึงไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นฤดูฝน ถึงแม้ว่าจะปลูกก็ต้องดูแลมากๆ นะคะ แล้วก็ดูแลยาก เพราะว่ามันนี่แหละ มันมีหญ้าอื่นมาแซมด้วย เหมือนที่คุณลุงเพิ่งจะถาก เพิ่งจะดายออกไปนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือ สระ คุณลุง ตอนนี้คุณลุงก็เริ่มเอาปุ๋ยรองแล้วนะคะ เอาปุ๋ยรองตรงที่เราจะเอาหญ้าวางนะคะ คุณลุงก็เอาน้ำรดแล้วนะคะ เราต้องรดดินที่จะวางเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะ ให้แฉะเลยนะคะ วันนี้ฝนยังไม่ตกต้องรดเยอะหน่อยค่ะคุณลุง วันนี้เราจะเห็นวิธีการปลูกที่สมบูรณ์ เพราะว่าเรามีจอบแล้วนะคะ เดี๋ยวพอคุณลุงวางหญ้าเสร็จคุณลุงก็จะเขาเรียกว่าอะไร ใช้จอบทุบทุบทุบ ให้มันลงไปที่โคนที่ดินนะคะ ให้รากหญ้าลงไปที่โคนที่ดินนะคะ คุณลุงก็ใช้กำลังวาง แผ่นหญ้าแล้วค่ะ วางแผ่นหญ้าตรงนี้ก็จะวางมาจนจบจนเสร็จหมดตรงนี้นะคะ เนี่ย น่าจะพออยู่นะคะสำหรับหญ้าที่เหลือเมื่อวานนี้นะคะ นี่คุณลุงก็จะวางมาเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ตอนนี้หลังจากวาง แผงหญ้าแล้วคุณลุงก็กำลัง รดน้ำอีกนะคะ ให้เปียกชุ่มเลยนะคะ หลังจากที่รดน้ำเปียกชุ่มแล้วคุณลุงก็จะเอาจอบนะคะ ทุบหญ้าให้มันลงไปในพื้นตมพื้นดินนะคะ ให้ลงไปในโคลนตมเลย ตามขั้นตอนนะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการปลูกหญ้านะคะ ก็คือเหมือนที่ป้าเล่าเมื่อวานนี้ว่า เราจะต้องใช้จอบนะคะ ทุบทุบทุบหญ้าให้มันจมลงในดินนะคะ ให้รากหญ้ามันจมลงไปที่โคลน ที่โคลนที่ดินที่เราทำให้มันเปียกๆเอาไว้นะคะ ก็ทุบเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าหญ้ามันจะเจ็บนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทุบ รากหญ้าลงไปให้มันมุดอยู่กับพื้นดินนั้นมันค่อนข้างจะ ไม่ติดง่ายๆนะคะ เพราะว่ารากหญ้าตอนแรกนี้มันสั้นมาก มันก็จะไม่ค่อยได้ งอกเดินรากไปหา อาหารในดินนะคะ มันจะเดินไปไม่ได้ เพราะว่ามันแห้งนะคะ ถ้าดินแห้ง ถ้าดินไม่เปียกชุ่ม มันก็จะเดินไปด้วยตัวเอง ก็อาจจะได้อยู่นะคะ แต่มันก็ช้านะคะ มันยาก แต่ถ้าเราช่วย ให้หญ้า ให้รากหญ้าลงไปในดิน ตั้งแต่ตอนนี้ที่เราปลูก มันก็จะติดเลยนะคะ มันก็จะเดินรากไปหาอาหารเองเลยนะคะ รากก็จะเดินเร็วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราใช้จอบทุบหญ้าลงไปที่ดินเสร็จแล้ว ก็จะรดน้ำอีกครั้งหนึ่งก็เป็นว่าจบสิ้นสำหรับการปลูก หญ้านะคะ นี่นะคะ ป้าว่าจะให้ดูว่าก่อนที่เราจะทุบหญ้ามันลงดินมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ แต่พอคุณลุงทุบเสร็จแล้ว มันก็จะเรียบสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเรียบสวยแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราทุบเสร็จนะคะ อันนี้นะคะ เมื่อคุณลุง ทุบ หญ้าลงไปในดินเรียบร้อยแล้ว ก็จะรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รดน้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นว่าเสร็จสิ้นสำหรับการปลูกหญ้านะคะ ให้ดูนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามแล้วเมื่อเราทุบหญ้าลงดินแล้วนะคะ ก็รดน้ำอีกทีหนึ่ง คราวนี้ก็คือปล่อยไว้ให้เขา เดินรากไปนะคะ แล้วมันก็จะติดสวยงาม ถ้าหน้าแล้งนะ ถ้าฝนไม่ตกต่อให้เป็นหน้าฝนเราก็ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าฝนตก ก็คงไม่ต้องรดอีกนะคะ แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกก็ต้องรดน้ำทุกวันจนกว่าหญ้าจะติดนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแดด หญ้านวลน้อยเป็นชนิดที่ชอบแดดนะคะ แต่ถ้าโดนแดดเยอะตอนที่เขายังไม่ติดมันก็มีสิทธิ์ตายนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ป้าเปียก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สั้นๆนะคะ ยังไงก็กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆ สวัสดีค่ะ